Aha, aha.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเกม Resident Evil Village ในวันนี้ครับผมมาอวดของอีกครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งที่แล้วผมได้ทำการอวดดาบ lightsaber ไปเนาะซึ่งพอหลายๆคนได้รับชมเนี่ย ก็คิดว่าเกม Resident Evil Village มันไปไกลแล้วเหลือเกินนะครับ แต่อันที่จริงแล้วเกมก่อนๆมันก็มีอาวุธที่มีความกาวแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น พี อาร์ แอล สี่หนึ่งสอง ของภาค สี่ หรือจะปืน Railgun ของภาค สาม รีเมค ซึ่งปืนนี้มีในเนื้อเรื่องจริงๆ ก็ถือว่าเป็น canon ของเกมด้วยซ้ำ คือปืนยิงเลเซอร์นะเว้ย มาอยู่ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ได้อย่างไร งงเหลือเกินนะครับ
Come on! Next time, take the fucking hint!
ก็นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันของเกมละกัน แต่ว่าในวันนี้ผมจะมาอวดอาวุธที่หายากที่สุดในเกมนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรหรอก แต่ว่าในการที่เราจะปลดล็อกหรือว่าได้ปืนนี้ขึ้นมา เราต้องเล่นโหมดที่ยากที่สุดของเกม นั่นคือโหมด Village of Shadow หรือว่าหมู่บ้านแห่งเงานั่นเองครับ จะเป็น New Game หรือว่า New Game Plus ก็ได้เหมือนกันนะ และเมื่อเราทำการเคลียร์แล้ว ให้เรามาซื้อปืนที่หน้าเนื้อหาพิเศษนะครับ โดยราคาจะอยู่ที่ แปดหมื่น Challenge Point ซึ่งถือว่าเยอะอยู่พอตัวเลยล่ะ และยิ่งถ้าเราอยากจะให้มันยิงได้อย่างไม่จำกัด เราต้องเสียอีก หนึ่งแสน Challenge Point นะครับ นั่นหมายถึงถ้าเราอยากจะใช้ปืนนี้ แล้วก็ยิงได้อย่างไม่จำกัด เราต้องเสียตังค์ทั้งหมดถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น Challenge Point ก็เรียกได้ว่าต้องกลาย Achievement กันยาวๆเลยแหละครับเท่านั้นยังไม่พอครับ เราต้องมาซื้อปืนที่ตัวดิวค์หรือว่าตัวดูกันก่อน ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เลนะครับ และสุดท้ายแล้ว หลังจากที่เราตรากตรำมาตั้งนานนะครับ
Ah, yes, I have you.
ในที่สุดเราก็จะได้ปืนพกจรวดมา
Find some quality ingredients and bring them to me.
ครอบครองแล้วนั่นเองใช่ครับ
Please come again.
ผมยังไม่ได้บอกชื่อปืนใช่ไหม ปืนนี้มีชื่อว่า Rocket Pistol หรือว่าปืนพกจรวดนะครับ มันจะมีความแรงอยู่ที่ ห้าร้อย อัตราการยิงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ความเร็วในการ reload อยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างช้าเลย และก็ความจุกระสุนอยู่ที่ เจ็ด นัดต่อ หนึ่ง แม็กนั่นเองครับ จะเรียกว่าเป็น หนึ่ง แมกกาซีนก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าปืนนี้ไม่ได้ใส่ทีละแมกกาซีนนะครับ แต่ว่าจะใส่ทีละนัดเข้าไป ซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ความเร็วการ reload มันค่อนข้างจะช้ามากๆเลยล่ะ และปืนนี้ใช้ลูกกระสุนเฉพาะนะครับ นั่นคือลูกกระสุนปืนพกจรวดนั่นเองครับ โดยเราสามารถซื้อสูตร craft ได้ที่ดูยุก และวิธีการ craft ต้องใช้สมุนไพรสองชิ้น เศษเหล็กขึ้นสนิมสองชิ้น และก็เศษโลหะอีกหนึ่งชิ้นครับ ซึ่งถือว่านี่เป็นลูกกระสุนที่ใช้ของ craft เยอะมากๆเลยล่ะครับ
Again.
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าเมื่อเรายิงไปแล้วมันจะเป็นอย่างไร
A lovely weapon, sir.
ใช่ครับ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นอาวุธที่ปลดล็อกยากที่สุดแล้ว แต่สภาพการยิงเนี่ย โอ้โห เหมือนกับปืนยิงประทัดยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เอฟเฟกต์ระเบิดมันไม่ถึงใจแล้วก็หลายๆอย่างมันดูไม่คุ้มค่ากับการที่เราเคลียร์โหมดยากที่สุดแล้วได้ปืนนี้มายังไงก็ไม่รู้นะ และพอเอาปืนจรวดอันนี้ไปเทียบกับ Rocket Launcher ของภาคอื่นๆเนี่ย ผมว่าปืนนี้ก็น่าจะด้อยที่สุดในบรรดา Rocket Launcher ทุกอันแล้วล่ะครับและพอเอาไปใช้กับศัตรูก็เรียกได้ว่าด้วย
A lovely weapon, sir.
damage เพียงแค่ ห้าร้อย เนี่ย มันก็ดูไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เอาจริงๆแล้วปืนอื่นมีแรงกว่านี้เยอะนะครับ อย่างเช่น Hand Cannon พี แซด ซึ่งปืนนี้เมื่อเราทำการอัปเกรดเต็มแล้ว damage จะอยู่ที่ สามพันสองร้อย เทียบกับการยิง Rocket Pistol หก นัดนิดๆนะครับ และเมื่อเราทำการเทียบด้านการใช้ลูกกระสุนแล้วปืน Hand Cannon ใช้ลูกกระสุน sniper เป็นลูกกระสุนหลัก ซึ่งวิธีการ craft ก็ไม่ได้ยากอะไร แถมสามารถหาเก็บได้ตามเนื้อเรื่องได้อีกด้วย แต่ว่าปืนพกจรวดเนี่ยใช้ของ craft ที่ค่อนข้างจะยาก รวมถึงก็ไม่สามารถหาเก็บได้ในเกมอีกด้วย นั่นเลยทำให้ผมรู้สึกว่าปืน Hand Cannon น่าจะไปอยู่ในโหมดยากสุดซะมากกว่านะฮะ
I don't wanna die.
เอาจริงๆแล้วข้อดีข้อเดียวที่ผมพอจะหาได้ นั่นคือการระเบิดที่วงกว้างเอามากๆเลยแหละครับ อย่างเมื่อกี้คือผมยิงนัดเดียวศัตรูนี่ล้มกันไปหลายตัวมากๆเลยแหละครับ ฉะนั้นผมว่าปืนนี้เนี่ยมันเหมาะกับศัตรูที่มีกันหลายตัวมากๆ ยิงทีเดียวนี่เรียกได้ว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรแบบนี้ แต่อาจจะไม่เหมาะกับการต่อสู้กับบอส หรือว่าศัตรูที่ค่อนข้างจะโหดนะครับ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้น ถ้าเรามีลูกกระสุน Infinity ก็ไม่มีอะไรหน้าไหนทำอะไรเราได้แล้วล่ะครับ ซึ่งคลิปทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีเท่านี้ เดี๋ยวขอตบท้ายด้วยการใช้ปืนนี้ต่อสู้กับบอสคุณแม่ หรือว่าบอสเดมิทริสนะครับ ซึ่งคลิปหลังจากนี้จะเป็นการรีวิวอาวุธทุกอาวุธแล้วนะครับ ผมจะไม่ได้มาอวดอะไรแบบนี้อีกละ ยังไงก็ใครที่อยากจะเห็นทุกอาวุธ รอดูกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
Looks like your outside matches your inside. So
You'll die a painful death. I will destroy you! You're a lucky man, Ethan. Besides Miranda, you're the only one to ever see this boy. Too bad you'll pay for it with your life! Never forgive you! Scum!
Just give up! Your daughter belongs to us now! Not enough blood. More! I need your flesh! Nowhere else to go, Ethan! Come, don't be shy. Show me your terror. Now, time to die. Eat you up, every last morsel. You'll never see your rose again. Succumb to your despair! Curse you!
You're the one who's cursed.